ไปแล้ว
สวรรค์ชั้นเจ็ด เรากำลังจะไปสวรรค์
ผมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารครับ แล้วฝั่งตรงข้ามนั้นคือสปปลาวสะหวันนะเขตครับ พระท่านได้หันหน้าไปที่จังหวัดมุกดาหารนะ และขณะเดียวกันจะเห็นเลยครับว่าเฉียงเข้าไปที่สปปลาวด้วยครับ ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทย งานนี้เราให้น้องๆทั้ง สาม คนนะฮะทีมงานได้เดินทางมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ครับ โดยขึ้นเครื่องบินลาวแอร์ไลน์นะครับมาลงที่สะหวันนะเขต ใช้เวลาประมาณแค่ชั่วโมงเดียวเองครับ ไปแล้ว
สวรรค์ชั้นเจ็ด เรากำลังจะไปสวรรค์
แล้วหลังจากนั้นก็ได้นั่งรถนะครับจากสนามบินครับมาที่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับข้ามมาที่มุกดาหารครับเพื่อมาเจอกับผมครับ ซึ่งผมเนี่ยก็เดินทางมาจากประเทศไทยนะครับไปเที่ยวที่คำม่วนนครพนม และเสร็จเรียบร้อยก็นั่งรถมาเที่ยวเล่นที่มุกดาหารแล้วก็สะหวันนะเขตครับ
ฮอตแล้วสะหวันนะเขต
ฮอดแล้วสะหวันนะเขตกำลังจะไป ไปไส
มุกดาหารกัน ไปหาพี่น้องอยู่มุกดาหาร
มาเจอน้องเขาที่สะหวันนะเขตครับ มารับน้องเขานะครับที่หน้าด่าน
ฮัลโหล
เออใช่
ฮัลโหล my friend
สบายดี ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยจังหวัดมุกดาหาร วันนี้นะจะพาไปเที่ยวกันนะนี่น้องตีนะ เป็นตากล้องเราของเรานะแอดมินอ้อยจำกันได้บอแฟนเพจเยอะนะคนนี้นะ และนี่น้องตุ๊กจะเห็นกันบ่อยๆเลย
สบายดี
น้องตุ๊กนี่มาเที่ยวกับเรานะ จะพาผมไปเที่ยวที่มุกดาหาร
มุกดาหาร แล้วมืออื่น ไอ้น้องต้องพาตุกและทีมงานไปเที่ยวสะหวันนะเขต
สวรรณเขตโอเคตามนั้น
โอเคดิว
พากันหลงเด้อ
คันมานำเฮาบ่หลงทางบ่แม่นมานำเฮา
โอเค
อ่า
แมนสามล้อยังมี ฉะนั้นแล้วเราต้องจ้างสามล้อ
ติดตามไปนะครับ เรื่องราวไทยลาวยังมีอีกมากมายครับ ที่เราจะไปเที่ยวกันระหว่างไทยกับลาวครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารประเทศไทยนะครับ และที่นี่ก็คือวัดภูมิมโนรมหรืออีกอย่างหนึ่งเรียกว่าวัดรอยพระพุทธบาทภูมิมโนรมครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดมุกดาหารนะครับ แล้วก็องค์พระประธานเนี่ยก็หันมองหน้าเข้าไปที่ประเทศไทยและขณะเดียวกันเนี่ยก็มองเข้าไปที่ฝั่งลาวด้วยครับ แล้วก็เป็นสถานที่ที่แต่ละคนจะเข้ามาสักการะก่อนที่จะมาเที่ยวที่มุกดาหารนะครับ เดี๋ยวเราตามขึ้นไปดูนะครับว่าข้างบนเนี่ยมีรอยพระพุทธบาทรอยใหญ่มากๆเลยครับ ลองตามไปดูครับ นี่ครับมาจากสะหวันนะเขตเหรอ มาที่วัดภูมิมโนรมอืมนี่แบบว่าลาวกับไทยเนี่ยข้ามกันไปข้ามกันมานะ
แม่นครับ
จากคนไทยก็ไปเที่ยวสะหวันนะเขต
ครับ
จากคนลาวที่สะหวันนะเขตก็มานี่
แม่น มาเที่ยวที่ไทย
อ๋อ เดี๋ยวจะไปไหนต่อเนี่ย
ว่าน่าจะไปอะนะ สองคอน
อ๋อ ไปสองคอนอ๋อ
สองคอน
วัดสองคอน เออผมก็อยากไปเหมือนกัน
ไปสองคอน เพราะว่า
แล้วเจอกันเด้อ
ครับ
แล้วเจอกันเด้อ
สบายดีสบายดีไหม
แล้วเจอกันเด้อ
shake hand shake hand shake hand ได้ shake hand ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
แล้วเจอกันเด้อ และพระท่านองค์นี้นะครับนั่นคือเป็นพระพุทธรูปเฉลิมพระเกียรตินะครับเป็นปรางมารวิชัยครับซึ่งมีความสูงหน้าตักเนี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรนะฮะแล้วก็มีความสูงทั้งสิ้นเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า เมตรครับความสูงจากฐานถึงยอดเศียรเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสี่ เมตรครับพระท่านได้หันหน้าไปที่จังหวัดมุกดาหารนะฮะและขณะเดียวกันจะเห็นเลยครับว่าเฉียงเข้าไปที่สปป.ลาวด้วยครับพระท่านมองไปที่สองประเทศเลยนะครับณตรงนี้นะฮะเป็นจุดสูงสุดเลยผมมีความรู้สึกว่าสวยงามมากๆเลยครับเราจะเห็นเลยว่าเมืองมุกดาหารจังหวัดมุกดาหารเนี่ยตรงข้ามกับเมืองสะหวันนะเขตเลยซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจพิเศษนะฮะของทั้งสองเมืองเนี่ยเราจะเห็นกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับและสิ่งที่ไกลๆอยู่ตรงนั้นน่ะนั่นคือสะพานไทยลาวมิตรภาพแห่งที่สองครับแห่งที่หนึ่งอยู่ที่หนองคาย นครหลวงเวียงจันทร์ครับ ที่จังหวัดมุกดาหารนะครับที่นี่จะชูแหล่งการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นเมืองแห่งพญานาคนะครับและเมืองเมืองนี้เนี่ยก็มีพญานาคที่สามที่ใหญ่ๆครับเราจะเรียกว่าเมืองสามธรรมก็ได้นะสามพิภพแล้วพญานาคที่เราเห็นอยู่เนี่ยก็เป็นหนึ่งพิภพหนึ่งธรรมยังมีอีกสองที่นะอีกสองที่ที่ที่สองเนี่ยก็อยู่ที่ใต้สะพานไทยลาวมิตรภาพแห่งที่สองครับและอีกที่หนึ่งนั่นก็คือไปทางวัดสองคอนนะตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นอีกที่ที่หนึ่งก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ เราจะสังเกตว่าทั้งไทยทั้งลาวเนี่ยก็จะนับถือพญานาคนะครับถ้าจะไปทางฝั่งนครพนมคำม่วนทางฝั่งสะหวันนะเขตหรือทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวเองก็ดีเนี่ยก็จะนับถือองค์พญานาคคือกันเหมือนกันนะครับแล้วก็ที่นี่นะฮะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับซึ่งหลายคนยังไม่รู้นะครับว่ามุกดาหารเป็นเมืองที่ทางผ่านไปอินโดจีน ก็ดีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยครับทำไมถึงได้พูดคำว่า เมืองประตูสู่อินโดจีนเพราะว่าเป็นเส้นทางลัดครับ นั่นคือพม่ามาจากไทยแล้วข้ามมาลาวแล้วไปเวียดนามไปท่าเรือน้ำลึกซึ่งเป็นระยะทางที่ใกล้ที่สุดก็เลยกลายเป็นว่าสะหวันนะเขตเมืองเซโนเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่วนมุกดาหารเองก็เหมือนกันเราจะเห็นว่าทางด่านไทยลาวที่ผ่านมาเนี่ยจะมีรถบรรทุกเต็มไปหมดเลยนั่นคือการขนส่งสินค้าไปทางเส้นทางนี้แล้วไปทางเวียดนามครับจะถือว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักเศรษฐกิจพิเศษนะครับแต่ผมกลับมองว่าหลังจากนี้ต่อไปทั้งสะหวันนะเขตแล้วก็ทางด้านมุกดาหารเนี่ยจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะฮะแล้วเราก็จะเห็นว่าแม่น้ำโขงที่ไหลมาจากด้านด้านนู้นเนี่ยนั่นคือมาจากทางด้านเหนือนะนั่นคือมาจากทางนครหลวงเวียงจันทร์มาปากซัน แล้วนะฮะแล้วก็ลงมาที่คำม่วนขณะเดียวกันก็ลงมาที่สะหวันนะเขตแล้วก็ตรงไปสู่ตรงนั้นนั่นคือส่งลงไปสู่ลาวใต้ลาวใต้นั่นคือตรงนั้นก็จะเป็นแขวงจำปาสักต่อไปนะฮะเราจะเห็นว่าแม่น้ำตรงฝั่งนู้นเริ่มกว้างขึ้นกว้างขึ้นแต่พอไปถึงหน้าตรงส่วนนั้นแล้วเนี่ยแม่น้ำโขงจะไหลเข้าไปในประเทศลาวสปป.ลาวนะครับแล้วก็ในส่วนของจังหวัดอุบลราชธานีกับปากเซเนี่ยก็จะเป็นด่านพื้นดินด่านพื้นที่นะครับแต่หลังจากที่ตรงนี้เนี่ยสะหวันนะเขตจนกระทั่งไปถึงนู่นเลยนะฮะเกือบถึงหลวงพระบางจะเป็นเส้นแบ่งแนวของระหว่างไทยกับลาวด้วยแม่น้ำโขงครับวันนี้ผมมาเจอพี่รังสรรค์นะครับอยู่ที่มุกดาหารครับพี่เขาเป็นแฟนเพจนะครับแล้วผมก็ทักทายกันพี่เขาตอบยอมรับมาเลยอ่ะจะพาผมมาเที่ยวที่มุกดาหารสะหวันนะเขตครับพี่รังสรรค์นะฮะถ้าใครอยากจะเที่ยวมุกดาหารสะหวันนะเขตนี่ติดต่อยังไงอ่ะ
ก็เบอร์โทรนะครับได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก สอง สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม ห้า หรือที่เพจรถตู้ให้เช่ามุกดาหารครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยพี่วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะสะหวันนะเขตมุกดาหารพี่เขาจะพาผมไปให้ถึงมุกดาหารให้ได้เลยนี่พาไปกินข้าวกันพี่เขาบอกว่า <laughs> ร้านนี้ถ้าเกิดว่ามามุกดาหารต้องมากินร้านนี้ใช่ไหมสวรรค์สำราญสวยเนาะเหมือนเป็นตึกเก่าเลย
ร้านอาหารเป็นโรงแรมด้วย
เป็นโรงแรมด้วย
ใช่
รสชาติฝั่งนี้กับฝั่งโน้นเป็นไงบ้างแซ่บอยู่บ่
แซ่บคนละแบบ
แซ่บคนละแบบ
โดยแมน
คนไทยติดหวานบ่
อืม
เป็นคนไทยเป็นคนหวานเนาะ
อืมแมนเป็นไทยป้าป้า
ปากหวาน
หวานอีหลี
ตอนนี้ผมอยู่ที่มุกดาหารนะครับและตรงนี้เป็นลานคนเดินครับแล้วเราก็จะเห็นวิวสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองนะครับมุกดาหารสะหวันนะเขตครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับผมเห็นในโลกออนไลน์เนี่ยคนที่มุกดาหารนะครับถนนคนเดินตอนเย็นๆเนี่ยเราจะมีที่นั่งอยู่ริมเขื่อนเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตรงนี้นะฮะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับเราจะเห็นว่าเขื่อนทั้งหมดเนี่ยยาวทอดออกไปเลยนะแล้วเราก็จะเห็นว่าร้านค้าเต็มไปหมดเลยครับนั่นคือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใหม่นะครับของคนมุกดาหารครับเพราะว่าตอนเย็นๆเนี่ยตรงนี้จะเกิดกิจกรรมใหม่ครับเราจะเห็นว่าขั้นบันไดของเขื่อนเนี่ยทอดลงไปถึงริมแม่น้ำโขงเลยนะก่อนหน้านี้ที่แม่น้ำโขงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะตื้นเขินเพราะว่าน้ำแห้งแต่ตอนนี้เนี่ยน้ำค่อนข้างเยอะครับเราก็เลยเหมือนประมาณว่าเราใกล้ชิดติดกับน้ำเลยแล้วร้านค้าเนี่ยก็จะทอดยาวไปหมดเลยครับพักนั่งชิลนะฮะซึ่งจริงๆแล้วแต่ก่อนเนี่ยมันอยู่ในเมืองนะแต่ว่าพี่เขาแนะนำครับให้ผมมาที่นี่นะฮะริมขอบเขื่อนเลยแล้วซึ่งเราเห็นสะพานไทยลาวเพื่อมิตรภาพ แห่งที่สองนะฮะซึ่งตลอดเวลาแล้วก็เรามีความรู้สึกว่ามันชิลมากๆเลยแล้ววันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคนจะมาเยอะมากๆเลยครับเพราะว่าคนที่ทำงานอยู่ที่นี่นะฮะหรือว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมาเที่ยวเล่นกันนะฮะชิลๆสบายๆนะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่นะฮะก็ลองเชิญชวนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคนไทยหรือคนลาวผมดูแล้วนะเข้ามาทักทายเนี่ยแทบจะครึ่งๆเลยนะจะเป็นคนลาวแล้วคนไทยที่ข้ามมานะฮะมาเที่ยวมากินชิ้นดาดมากินปิ้งย่างแล้วเสร็จเรียบร้อยข้าเจ้าก็กลับไปที่สปป.ลาวฝั่งสะหวันนะเขตฮะง่ายนิดเดียวเองครับจริงๆแล้วข้ามไปมาเนี่ยง่ายมากๆเลยครับ เพราะฉะนั้นผมขอแนะนำเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคุณจะมามุกดาหารนะครับเย็นๆครับประมาณ สี่ห้า โมงแรงตอนเย็นๆเนี่ยเขาจะมานั่งกันตรงนี้เต็มเลยนะแล้วมาชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วเห็นสะพานไทยลาวมิตรภาพแห่งที่สองเนี่ยตอนเย็นๆพลบค่ำจนกระทั่งไปถึงตอนมืดเลยแล้วสีของสะพานเนี่ยจะสวยมากๆเลยครับผมเห็นในโลกออนไลน์นะครับคนก็จะมากันเต็มไปหมดเลยครับ
เธอกับฉัน แค่มองตากันก็เข้าใจ จะนานสักแค่ไหน แต่ความจริงใจไม่เคยเปลี่ยน โลกจะเป็นอย่างไร ก็ปล่อยให้มันหมุนไป แค่อยากให้เธอรู้ไว้ ใจฉันจะมีแต่เธอ ชาชาดาชาชา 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 ชาดา
ขอบใจเด้อขอบใจที่ทักทายเด้อ
สบายดีนะ อยากขอบคุณที่ทักทายกัน สบายดีครับ เฮาฮักแพงกันไม่เคยเปลี่ยน ขอบคุณที่ส่งรอยยิ้ม ขอบใจที่ห่วงใยกัน ดีใจที่ไปนำกัน ติดตามกันมาตลอดไป แม้ถ้ามีวันไหน ที่เราต้องไกลห่างกัน จะคิดถึงเธอทุกวัน ความผูกพันไม่เคยแปรเปลี่ยน ฟ้าก็ไม่อาจขวาง ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาว ไปไหนไปกัน ไทยลาว together.